สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ก็ เรียบร้อยแล้วนะ คุณพิธา ก็ คงไม่มีโอกาสนะครับ ในรอบนี้ ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยแล้ว ก้าวไกลก็คงไม่มีโอกาสนะครับ ได้เป็น รัฐบาลแล้ว เราก็ต้องมาดูหรือมาวิเคราะห์กันนะครับว่าเหตุผลเพราะอะไร เหตุผลแรกที่ทุกคนคงคิดกันก็คือ การกลั่นแกล้ง การไม่อยาก จากอำนาจ ทุน จากอำนาจสัมปทาน จากอำนาจทหาร นะครับ จากอำนาจ ตำรวจจากอำนาจข้าราชการ ที่ยังรับการเปลี่ยนแปลง ที่ก้าวไกลสัญญาที่จะนำมาให้กับประเทศไทย รับไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็นเหตุผล ใหญ่ แต่แน่นอนครับ สิ่งพวกนี้ถ้าเราแฟร์ๆกันนะวันนี้ผมจะมาแฟร์นะไม่ต้องด่าผมเยอะนะ ผมจะวิเคราะห์เหมือนกับเป็นนักวิเคราะห์นะผมก็ไม่ได้แบบเก่งอะไร แต่จะมาแสดงความคิดเห็นว่าทำไมก้าวไกลถึงไม่ได้ จะได้เป็นบทเรียน หนึ่ง นะครับหลายคนก็บอกว่า เพราะพิธา หรือก้าวไกล กลาง คำนี้เป็นคำไทยนะ ที่ชอบใช้กัน ประเทศไทยพวกอำนาจเก่าเขาจะชอบ การถ่อมตัวการอ้อมน้อม แต่ก้าวไกลเนี่ยพอวันที่ชนะปุ๊บ ก็กลางเลยนี่หลายคนบอกผมมานะว่าทำไมเหตุผลที่เขา รับก้าวไกลไม่ได้อันนี้ไม่ได้เป็นความคิดเห็นของผมนะผมได้ยินมาจะมาแชร์นะครับ พิธาก็แสดงตัวเองเหมือนกับนายกเลย โดยที่ไม่ได้ ใช้เวลานั้นน่ะ ไปล็อบบี้ หรือไปเจรจาหรือไปคุย นะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ย ในสายตาของคนที่ต้องสนับสนุนเนี่ย มาสนับสนุน 2เรื่องจุดยืนของ112นะครับ ก็เป็นเป้า อันที่แรงที่สุดให้เขามาอ้างได้ โดยที่นี้ผมไม่ติก้าวไกลเลย เมื่อเขายึดติดตรงนี้ว่าเป็นการที่เขาสัญญา ให้กับประชาชน เขาก็จะยืนตรงนี้ นะครับนี่คือเหตุผลที่2เหตุผลที่3และผมว่าเป็นเหตุผลที่ ต้องมาวิเคราะห์กันให้ดีๆเพราะนี่ผมก็ได้ยินมาจากคนในพรรคก้าวไกลเลย ก็คือการพลาด ที่เขามีกับความรู้สึกของประชาชน เพราะหลายคนในก้าวไกลเนี่ยเขาได้บอกผมมา ว่าเขานึกกันจริงๆว่าสุดท้ายแล้วประชาชนจะไม่ยอม จะออกมาบนถนนกันเป็นล้านๆคน จะกดดัน อำนาจเก่าได้ เพื่อให้ คนพวกนี้ต้องสนับสนุน พรรคก้าวไกลกับพิธา นี่เป็นโจทย์ใหญ่เลย ที่ก้าวไกลได้ผิดพลาด เพราะเขานึกจริงๆว่าใน14ล้านคนเนี่ย ที่เลือกเขาเนี่ย แล้วบอกรักประชาธิปไตยเนี่ย ก็น่าจะมีอย่างต่ำเนี่ยล้านคน ออกมา แสดงพลังประชาชน อันนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะ ว่าความหวังอันเนี้ย มันเป็นจริงยาก เพราะการประท้วงในเมืองไทยเนี่ยมันต้องมีสองอย่าง มันต้องมีนายทุน จำการประท้วงของคุณสุเทพหรือคุณจตุพรได้ไหม บริษัทไหนให้น้ำไปกินทำอาหารให้กิน นะบวกกับมันต้องมีคน อย่างกับคุณสุเทพ หรือคุณจตุพรหรือคุณสนธิ ที่ดึงใจประชาชนได้อย่างชัดเจน ให้ออกไปสิ่งนี้สิ่งนี้ก้าวไกลไม่มี บวกกับการเบื่อหน่ายของคนไทย เรื่องการไปประท้วง บวกกับการที่อำนาจเก่าเขาใช้กฎหมายขู่ซะจนไม่มีใครกล้าแล้ว เข้าคุกเข้าคุกเข้าคุก อันเนี้ยครับ หลายคนในก้าวไกลเขานึกจริงๆหรือหวังจริงๆว่าคนไทยจะออกไป แต่ถ้าเขามาวิเคราะห์กันให้ดีตั้งแต่แรกนะ ว่าคนรักคุณทักษิณคนรักคุณยิ่งลักษณ์มากกว่าคน เคยรักคนพวกนี้มากกว่าที่รักก้าวไกลนะ แล้วทุกทีที่คุณทักษิณโดนปฏิวัติคุณยิ่งลักษณ์ปฏิวัติเนี่ย ก็ไม่มีประชาชน ออกมายืนบนถนน เพื่อจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หยุดการ ไม่ยุติธรรมของอำนาจเก่า อันนี้ก็เป็นบทเรียนให้กับคนไทยเรานะ อันนี้ผมก็ว่าแปลกนะที่ผมอยากมาวิเคราะห์เนี่ย เราพูดกัน เราแสดงความคิดเห็นกันเราด่ากัน แต่ถึงเวลาที่เราต้องออกมาแสดง ให้อำนาจเก่าเขาเห็นว่าพอแล้ว สุดท้ายแล้วก็เป็นอย่างที่ พวกอำนาจเก่าเขาคิดเลย ไม่ออกมาหรอก คนไทยไม่ออกมาหรอก เดี๋ยวก็หัวหดทุกคน เพราะเขารู้ว่าพวกเราเนี่ยเอาเขาเข้าคุกได้มีปืนมีนู่นมีนี่ก็แปลว่าอะไรครับ อำนาจเก่าเนี่ยเขาขู่คนไทยเนี่ย ได้สำเร็จ ซะจน สิ่งที่ก้าวไกลหวัง ไม่เกิดขึ้น อันนี้ต้องวิเคราะห์กันเองนะ ว่า พูดถูกหรือผิด หรือเป็นจริง งั้นอันนี้ก้าวไกลพลาด ก้าวไกลก็เลยอย่างที่กลับมาข้อหนึ่งก็เลยอาจจะคิดว่าตัวเองกลางได้ แสดงตัวเองเป็นนายกได้ ไม่เคยไปเจรจาอย่างที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะอันนี้ผมต้องพูดนะครับเพราะผมก็เสียใจตรงนี้เพราะผมไม่เคยอยากให้เสียของเลย ผมพูดกับผู้ใหญ่ในพรรคก้าวไกลตั้งแต่วันแรก ว่าทำไมถึงไม่ไปคุยกับภูมิใจไทย เพราะถ้าคุยกับภูมิใจไทยรู้เรื่องปุ๊บเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องมีสวมาเกี่ยวข้องเลย แต่ด้วยความ เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ดิผมไม่รู้ความอะไรอ่ะแต่ก็ไม่ได้คุยด้วยผมอุตส่าห์อาสาสมัครนะ ว่าผมจะเป็นคนเป็นสะพานให้ แต่ทางก้าวไกลก็ยึดติยืนว่าไม่ไปคุยก็ไม่เป็นไร ก็นี่คือผลที่ตามมาก็คือวันนี้พิธาไม่ได้เป็นนายก ผมไม่ได้มาต่อว่าพรรคใดพรรคหนึ่งนะผมมาเพียงให้ข้อมูล เขาอาจจะคิดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยววันหนึ่งพวกอำนาจเก่าก็จะตายไปสวก็จะหายไปงั้นเรารอรอบหน้าได้ นี่ผมว่าคือเหตุผลใหญ่ ที่ทำไมก้าวไกลไม่เป็นนายกวันนี้ อันนี้ก็อยากฝากให้อำนาจเก่านะเพราะอย่าคิดว่าก้าวไกลจะหายไป เขาจะรอครับ เพราะเวลาเขายังมี กลุ่มเขายังหนุ่มยังสาว พวกอำนาจเก่าก็จะแก่ไปแก่ไปพวกนายทุนก็จะแก่ไปแก่ไปแต่พวกเขารอได้ แล้วถ้าเขาไปเป็นฝ่ายค้านนะเขาคงจะเป็นฝ่ายค้านที่ดีมาก เราก็มารอดูกัน เพราะเวลามันจะบอกเอง ว่าประชาชนเนี่ย นะครับจะเอายังไง แต่สิ่งสุดท้ายนะ ที่ผมคิดว่าทำไมก้าวไกล ถึงไม่ได้ อำนาจ นะครับหรือเป็นนายกคราวนี้ ก็เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย นะครับ ก็ต้องกลับมาสะท้อน เกี่ยวกับระบบของประเทศชาติ ไม่มีประเทศไหนในโลกนี้เลยนะ ที่ระบบทำให้คนชนะกลายเป็นคนแพ้ได้ แปลกมาก แต่ไม่เป็นไร นะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างน้อยนะอย่างผมเคยพูดแล้วนะ คนไทยคงรับได้ ถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล คราวนี้เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วนะผมอยากเตือนสติคนไทยอย่างหนึ่งฟังผมดีๆนะ เพื่อไทยเนี่ยเขาต้องรวบรวมสสให้ได้ครบมากกว่า300ก็แน่นอนครับเขาคงต้องไปจับกับภูมิใจไทย ต้องไปจับกับพรรคบิ๊กป้อม ต้องไปจับกับประชาธิปัตย์ คนไทยก็ต้องมาวิเคราะห์แล้วล่ะ ให้มีรัฐบาลที่นำด้วยเพื่อไทย ดีกว่าไม่มีรัฐบาลเลยไหม วิเคราะห์กันเอง ผมไม่ชี้ ทิศทางไปทางไหน แต่วันนี้ผมเข้าใจครับคนไทยผิดหวังกันหลายคน อย่างน้อย14 ล้านคน แต่ก็อย่างที่บอกไง พวกกลยุทธ์เก่าพวกทหารพวกทุกคนเนี่ยเขาบอกแล้วว่ามันไม่จริงหรอก14 ล้านคนเนี่ย ก็ไปแสดงความคิดเห็น แฟชั่นเทรนด์ แต่สุดท้ายแล้วถึงเวลาจริงก็ไม่ออกมาใช้อำนาจ ของประชาชนเขาเดาไม่ผิดครับ อันนี้เสียดาย เพราะถ้ามีคนล้านคนออกไปบนถนนจริงนะ วันนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น แต่ก็ฝากให้น้องพิธาอย่างนะ พิธาเป็นคนเก่ง ไม่ติ เป็นคนฉลาด แต่ก็ต้องกลับมาถามมาพิธา รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นเป้า เรื่องหุ้นเนี่ย ทำไมถึงไม่เคลียร์ คุณธนาธรก็เคยโดนมาแล้ว จริงๆแล้วเรื่องนี้โอนไปตั้งแต่แรกให้คนอื่นเนี่ยก็จะไม่มีเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะต้องเข้าใจนะครับอีกหน่อยใครจะเป็นฝ่ายค้านใครจะเป็นอะไรก็ได้นะ พวกนี้เขาหาเรื่องคุณได้ตลอด ก็อย่าให้มีเรื่องให้เขาหาเขาแล้วกัน รอบคอบระมัดระวังอย่ากลาง คราวนี้ก็มาฝากให้เพื่อไทย ถ้าคุณเศรษฐาได้เป็นนายกจริง คุณเศรษฐาก็ต้องได้บทเรียนนะ จากคนอื่นที่เคยเป็นนอมินีให้กับคุณทักษิณ จะเป็นคุณสมสมัคร จะเป็นคุณยิ่งลักษณ์ จะเป็นคุณสมชาย ไม่เคยมีใครที่อยู่ภายใต้อำนาจของทักษิณแล้วตายดีนะ อันนี้คุณจตุพรเขาพูดถูก เข้าคุกกันหมด ด้วยส่วนตัวนะครับผมเชื่อคุณเศรษฐาเป็นคนเก่ง แล้วผมก็เชื่อคุณ ทักษิณก็คงได้บทเรียนจากสิ่งที่เพื่อไทยเคยพลาด อย่ายิงหูนิ้วโป้งตัวเอง เมื่อคุณได้โอกาสนี้แล้วส้มหล่นแล้วทำงานให้ดี ทำงานให้ดีแล้วคุณเศรษฐาครับก็หวังว่าคุณจะเป็นนายกที่ดีให้กับประเทศชาติขอบคุณมากครับ